ครับผมพี่น้องครับพี่น้องเคยเห็นเครื่องตัดหญ้าราคาเกือบหมื่นบอนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าราคาเกือบหมื่นนะครับเงินหมื่นเขาจะทอนมานะครับบ่กี่บาทดอกนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นยี่ห้อใดเป็นรุ่นใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันนะครับส่วนคลิปเต็มในการรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปยาวลงนะครับทุกท่าน นะครับอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเอง ญาติพี่น้องซื้อแล้วก็ฝากใส่รถยนต์มานะครับนี่นะครับเขาฝากมานะครับก็เลยถือโอกาสรีวิวสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันยี่ห้อไหนนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ยี่ห้อตามนี้นะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้นนะครับมาเบิ่งตรงนี้นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ สภาพของใหม่แกะกล่องนะครับก็เป็นตามนี้แหละ นะครับทุกท่านนี่นะครับอันนี้ก็คือ นะครับเครื่องตัดหญ้าราคาเฉียดหมื่นนะครับ นะครับอันนี้สภาพตามนี้ นะครับมาพร้อมหางประกอบให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับตามนี้เลยนะครับ นะครับรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้เร็วๆนี้ครับทุกท่าน